ถ้าพูดถึงคำว่าสวรรค์ในความเชื่อของศาสนาอิสลาม ภาพในหัวของแต่ละคนเป็นยังไงกันบ้างครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของญันนะห์ซึ่งก็คือดินแดนแห่งพันธสัญญาของพระเจ้า ที่พำนักสุดท้ายที่เต็มไปด้วยสันติสุข และรางวัลสำหรับผู้ศรัทธา มาเริ่มต้นการเดินทางนี้ไปพร้อมกันเลยครับ
นี่คือจุดเริ่มต้นและเป็นหัวใจที่สำคัญที่สุดเลยนะครับสำหรับการทำความเข้าใจเรื่องญันนะห์ เป็นคำกล่าวจากพระผู้เป็นเจ้า ที่ย้ำเตือนเราว่า ไม่ว่าเราจะจินตนาการถึงความสวยงาม ความสุขที่ยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ตาม สวรรค์ที่แท้จริงน่ะอยู่เหนือจินตนาการของเราไปอีกขั้นเสมอ เป็นดินแดนที่ประสาทสัมผัสของเราจากโลกนี้ ไม่สามารถหยั่งถึงได้เลย ถ้าจะให้เข้าใจง่ายๆนะครับญันนะห์ก็คือบ้านที่แท้จริง เป็นบ้านถาวรที่พระเจ้าทรงเตรียมไว้ให้สำหรับคนที่ใช้ชีวิตอย่างดีงามและชอบธรรมบนโลกใบนี้ ความเชื่อในเรื่องนี้เลยไม่ใช่แค่ความหวังลมๆแล้งๆแต่เป็นเหมือนแรงผลักดันสำคัญให้ทำความดีในทุกๆวัน แล้วคำสัญญาที่ว่ามันสุดยอดเกินกว่าจะจินตนาการได้เนี่ย ถูกบรรยายภาพไว้ว่ายังไงบ้างล่ะครับ เราจะมาเริ่มสำรวจจากสิ่งที่พอจะนึกภาพตามได้มากที่สุดกันก่อน นั่นก็คือสภาพแวดล้อมและทิวทัศน์ของสวรรค์ครับ
เอานะครับ ลองจินตนาการตามไปพร้อมๆกันนะ สวนสวรรค์ที่งดงาม และก็มีแม่น้ำไหลผ่านอยู่เบื้องล่าง เรากำลังจะเริ่มต้นการเดินทางเข้าไปสำรวจทิวทัศน์ของญันนะห์ที่ซึ่งทุกอย่างมันสมบูรณ์แบบไปหมด
ภาพแรกที่คัมภีร์มักจะบรรยายถึงญันนะห์ก็คือสวนสวรรค์ครับ แต่ว่าไม่ใช่สวนธรรมดาธรรมดานะ ลองนึกถึงสวนที่เขียวชอุ่มตลอดกาลไม่มีวันร้อน ไม่มีวันแล้ง มีร่มเงาให้พักผ่อนตลอดเวลา และที่สำคัญคือเรื่องผลไม้ครับ คือแค่นึกอยากจะกินผลไม้ชนิดไหนกิ่งของมันก็จะโน้มลงมาให้เด็ดถึงมือเลย โดยที่ไม่ต้องรอฤดูกาลหรือออกแรงปีนแม้แต่น้อย นี่แหละครับคือความอุดมสมบูรณ์ที่สมบูรณ์แบบจริงๆ
และที่น่าทึ่งไปกว่านั้นอีกนะครับ คือสิ่งที่ไหลอยู่ข้างใต้สวนสวรรค์เหล่านี้ นั่นก็คือแม่น้ำสี่สายที่ไม่เหมือนที่ไหนในโลกเลย มีทั้งแม่น้ำที่เต็มไปด้วยน้ำบริสุทธิ์ แม่น้ำนมที่ไม่เคยเปลี่ยนรสชาติ แม่น้ำน้ำผึ้งที่หวานหอมบริสุทธิ์ และกระทั่งแม่น้ำไวน์ที่ให้ความสุขสดชื่น แต่ไม่มีวันทำให้มึนเมา ทุกอย่างมันสะท้อนถึงความบริสุทธิ์และความสมบูรณ์แบบที่เหนือธรรมชาติไปหมดเลยครับ
โอเค เมื่อสถานที่เราเห็นแล้วว่ามันสวยงามอลังการขนาดนั้น คำถามต่อมาก็คือ แล้วชีวิตของคนที่ได้ไปอยู่ที่นั่นล่ะ จะเป็นยังไง ตอนนี้เราจะเปลี่ยนจากการดูวิวทิวทัศน์ มาดูที่ประสบการณ์ของการใช้ชีวิตที่ปราศจากความเหนื่อยยากและความทุกข์ทั้งปวงกันบ้าง
หัวใจหลักของชีวิตในญันนะห์ก็คือการลบทุกความทุกข์ที่เราเคยรู้จักบนโลกนี้ออกไปจนหมดสิ้นครับ ลองนึกถึงชีวิตที่ไม่มีความเศร้า ไม่มีความโกรธ ไม่มีความกลัว ไม่มีความเจ็บป่วย ไม่แก่ ไม่เหนื่อย แล้วทุกอย่างที่ใจเราต้องการเนี่ยก็จะปรากฏขึ้นตรงหน้าทันทีโดยไม่ต้องออกแรง นี่แหละครับคือนิยามของชีวิตที่สมบูรณ์แบบจริงๆ
ไม่ใช่แค่ความสุขทางใจนะครับ ความสุขทางกายก็งดงามไม่แพ้กัน ชาวสวรรค์จะได้สวมใส่อาภรณ์ที่ทำจากผ้าไหมที่ดีที่สุด ประดับประดาด้วยทองคำและไข่มุกสำหรับบุรุษก็จะมีคู่ครองที่บริสุทธิ์และงดงามอยู่เคียงข้าง ในขณะที่สตรีผู้ศรัทธาก็จะได้รับการยกย่องให้เกียรติสูงสุด เหมือนกับเป็นราชินีในอาณาจักรของตัวเองเลยครับ แม้กระทั่งการพูดคุยการปฏิสัมพันธ์กันในชีวิตประจำวันก็เต็มไปด้วยความดีงามครับ ในญันนะห์จะไม่มีคำพูดที่ทำร้ายจิตใจ ไม่มีคำโกหก ไม่มีการนินทา ทุกคำทักทายคือคำว่าสลาม ซึ่งแปลว่าสันติสุข เป็นเหมือนการอวยพรให้แก่กันและกันอยู่ตลอดเวลา แต่มีคำถามที่น่าสนใจครับ คือสวรรค์ที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ย มันเป็นสถานที่เดียวกันสำหรับทุกคนหรือเปล่า คำตอบก็คือ ไม่ใช่ครับ ญันนะห์เองก็มีโครงสร้าง มีระดับชั้น มีประตูแห่งเกียรติยศที่แตกต่างกันไป ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของเราตอนที่อยู่บนโลกใบนี้นี่เอง คำถามที่ว่าสวรรค์เหมือนกันสำหรับทุกคนหรือไม่นี่แหละครับ ที่นำเราไปสู่แนวคิดที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น นั่นก็คือหลักการแห่งความยุติธรรมของพระเจ้า ที่รางวัลและการตอบแทนจะแตกต่างกันไปตามระดับความศรัทธาและการกระทำของแต่ละคนนั่นเอง มีบันทึกไว้ว่าในญันนะห์มีระดับชั้น หรือที่เรียกว่าดาราจัดมากกว่า 100 ระดับเลยทีเดียว และที่น่าทึ่งมากๆก็คือ ระยะห่างระหว่างแค่ชั้นเดียวที่ติดกันเนี่ยมันกว้างใหญ่ไพศาลมาก เทียบเท่ากับระยะห่างจากพื้นโลกไปจนถึงท้องฟ้าเลยครับ นี่คือภาพสะท้อนที่ชัดเจนว่าการทำความดีเพียงเล็กน้อยบนโลกนี้ สามารถสร้างความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ได้ในโลกหน้า และบนยอดสูงสุดของสวรรค์ทั้งหมดก็คือฟิรดาวส์ครับ ซึ่งเป็นระดับที่อยู่ใกล้ชิดกับบัลลังก์ของพระเจ้ามากที่สุด เป็นสถานที่สำหรับผู้ที่มีความศรัทธาสูงส่งจริง ๆ อย่างเช่น บรรดาศาสดา ผู้ที่สละชีพในหนทางของพระเจ้า หรือผู้ที่อุทิศชีวิตเพื่อขัดเกลาจิตใจของตัวเอง ความพิเศษมันไม่ได้มีแค่ระดับชั้นที่ต่างกันนะครับ ขนาดทางเข้าสู่สวรรค์เนี่ยก็ยังเป็นเกียรติยศที่แตกต่างกันเลย มีประตูพิเศษสำหรับคนที่ทำความดีบางอย่างโดยเฉพาะ อย่างเช่น ประตูที่ชื่อว่าอันรอยาน ที่จะเปิดต้อนรับเฉพาะคนที่อดทนถือศีลอดอย่างสม่ำเสมอเท่านั้น ทั้งสวนสวรรค์ แม่น้ำ ชีวิตที่ไร้ความทุกข์ เกียรติยศต่างๆ นานา ฟังดูเหมือนจะไม่มีอะไรดีไปกว่านี้อีกแล้วใช่ไหมครับ แต่ความจริงก็คือ ยังมีรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดรออยู่ เป็นความสุขเกษมสูงสุดที่เหนือกว่าทุกสิ่งที่เราได้พูดถึงมาทั้งหมดเลย และนี่แหละครับ คือจุดสูงสุดของทุกรางวัลในสรวงสวรรค์ ความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ใช่สิ่งที่จับต้องได้ แต่เป็นประสบการณ์ทางจิตวิญญาณที่ล้ำลึกที่สุด นั่นคือการได้รับเกียรติอันสูงส่ง ให้ได้ยลพระพักตร์ของอัลลอฮ์พระผู้สร้างทุกสรรพสิ่ง เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ ลองนึกตามแบบนี้ ความสุขทางวัตถุทั้งหมดในสวรรค์ก็เปรียบเสมือนของขวัญที่ล้ำค่ามากๆจากพระราชา แต่การได้เห็นพระพักตร์ของอัลลอฮ์นั้น มันคือการได้รับเกียรติให้เข้าเฝ้าองค์พระราชาด้วยตัวเอง ซึ่งแน่นอนว่าเกียรติยศย่อมสูงส่งกว่าของกำนัลเสมอ
เพราะฉะนั้นรางวัลสูงสุดนี้จึงเป็นความสุขทางจิตวิญญาณที่ลึกซึ้งมากๆ จนทำให้ความสุขทางกายทั้งหมดที่เคยได้รับมานั้นดูเล็กน้อยไปเลย มันคือการเปลี่ยนนิยามของคำว่าความสุขไปตลอดกาล และเป็นความรู้สึกที่อยู่เหนือจินตนาการใด ๆ อย่างแท้จริงครับ
และทั้งหมดนี้ก็นำเรากลับมาสู่คำถามตั้งต้นที่ว่า ถ้าหากสวรรค์ที่แท้จริงนั้น มันอยู่เหนือจินตนาการของเรา บางทีแก่นแท้ของสันติสุขสูงสุด อาจจะไม่ใช่สิ่งที่สวยงามที่เราจะได้ครอบครอง แต่อาจจะเป็นความงดงามของพระผู้สร้างที่เราจะได้พบเจอก็เป็นได้ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางสำรวจเรื่องราวของญันนะห์ไปกับเราในวันนี้นะครับ